ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชีวิตังยาวะนิพพานังสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวมิตโพวิญญูอายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญาติธรรมจัตตาริปุริสยุ เมื่อได้จัดเครื่องบูชาเรียบร้อย และจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้ว สุทธิ เทสกังนมามิอุตมังธัมมัง สัตตานังสุทธิยาวหังการกัง โสติยากรัตวัตถุนัง นะมา อารัสสะ สัพพะสุทธิภวันตุเม สมพุทธโพธิยะพระโพเทพผู้มือหน้าทองคำ ทุกพระองค์ พรหม ที่เหมาะสมในงานการพิธีและนอกจากนี้ยังมีเหล่าอมรินทร์ อินทรา สมเด็จพระแม่อุมาเทวีภัย ที่ได้ทรงบำเพ็ญพจน์ อยู่ตามเทือกเขา และถ้ำไม่กำหนด ตั้งแต่พระฤาษีบรมโกศท้าวกินเนศท่านท้าวเวสสุวรรณ ท่านท้าวหัสกันท่านท้าววิรุฬหูของที่ระลึก ของจังหวัดพิษณุโลกพร้อมด้วยงานสงกรานต์ ขอเชิญท่านจงเสด็จลงมาบารมีใครจะกระทำย่ำยีไม่แพ้วผ่าน ประทับในล่ารองรับพิธีเพื่อจะเป็นสักขีพยาน ไปข้าพเจ้าขออัญเชิญ เชื้อพระวงศ์ตั้งแต่ปฐมบรมจักรีวงศ์ เมื่อท่านทั้งหมดมาพร้อมหน้ากันแล้ว ก็จงช่วยอวยพรได้รับยันเอาไว้ป้องกันตัวตลอดไป พนมธรรมดา ท่านที่ได้ล่วงลับไปแล้วข้าพเจ้ายังซาบซึ้งถึง พระคุณของท่านสัพพะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันเป็น อันเป็นประธานในโลกา ข้าพระพุทธเจ้า นมัสการถึงพระศรีอริยเมตไตร พระศากยมุนีโคดม เสด็จนางพญาเรือนแก้ว พระเหลือ ข้าพระพุทธเจ้า จะขออัญเชิญ พระนเรศวร พระแม่สุพรรณกัลยาณี พระเอกาทศรส พ่อเจ้าพ่อปู่ดำ และเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา เมืองสองแควเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าพ่อตะแลงเก่ง แม่ เสด็จพ่อเสด็จแม่ เสด็จปู่เสด็จย่าบันดาล ด้วยสัจจิตวิทยา ปกปักรักษา ผู้มาร่วมงาน ในพิธีในครั้งนี้ทุกๆท่าน และขอให้การจัดงาน มหกรรมอาหาร ของที่ระลึก จังหวัดพิษณุโลก งานสงกรานต์ ของจังหวัดพิษณุโลกในครั้งนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
อย่ามาให้นะ ไม่เป็นเหนื่อยแล้ว ไปไหนเลย
นี่ โอ้
วันนี้แหละเราจะมี
<laughs>